serangta cilate siena angkama kesu sanita ranang bulato asik rakineme tangkat kutang tasangkang pacato asik wame angkulima rakan kantamora palik kangkamora palik tanjata ata natia tuk tegang atake harana asik tesa parasantita parasantita cina nana warasanita satapaka นลัลลกตาวาตาปิตตาทิสันชาตาพระหิลาชนตุปัทาวาเอเสสาวินันตุยันตุอานันชตินะอานันตชินาเตชะสะวัสมโมเมสกิจเจนตะตัสสสัพพุทธปชัชเลจินาปชาาัชมาชมหิวิหารตังมหิะทะเลตถาปเรตุมังสเพเตปะหปันปุริสาสภาพ เอนีว่ามันโตตุตตุลรักโขสินานุภาเป็นนาชินตุลปัทโทมาลุภาเวนนาชินตาที่ังโคสังคานุภาเปนนาชินตาตรลายโยปัตธรรมานุภาวะปาปาลิโตจะลามิสินาปัชเชน มุนพราฮสหเนมินษารุษทันตังทีมีขัลาภวิตะพูริศีนมาลางมาลาในธรรมวิชนาชิตบาลผนิโตเตเตสังเตมาคลังมาลาติเลกัมาิยุตติลสักปรัติภโคลัปนาราวะกมมขขระยกข่นขันตีสนาธารมวิชนาิตวันุนินโดตันเตสังอุเตเมาคัลลังนาลาีมกขจชวลังอติมันทะพูตัง ทาวจินจักตะมตัดนาุนตางเมตต์เสนาิชนะชิตรวาผูนิโรตัเตตงติแทมังคะลาอุคิจตาขัคามปิหัรตัดุนดาลุนตางทาวันกิยชนปัหังปุริมาระวันตังอินทีพิสัมขตะมณโนชิตตะวาผูนิโรตัเตตั้งองคติแมังคลัตะวันกตทมบุคาอิวาขมพินิยจินจัะทุกท้าวจันนังจันนังกายะมาเชสตัเตนัมตกนวินาชิตตระวาูนิโรตัมเตยตั้งองคติแมังคาลังจัตจางว วจิส <cek> ta ta um ัญจะวะการะเกตุงวาทาวิโลกัตมะนาอติอันตะพูตังวาทาปัญชุภาาลิโตชิตาวะมุนินโทตเตสะอุนเตชัมะคคลังอันโดปนันนะพุจะคังมิพุทธังมุขิทิงปุทธินาถิอุพุจะเตนนายมาปันโตอิทูปัเตสะมพิทนาชิตาวะมุนินโดตเตสะอุนเตชัมะคคลังพุฆาห์หักหิบพุะเคนะสุหัตาหัตถังคำวังวิสุทธิวิชิตมิทิปการทิธานังยาณาขันเนวิธินาจิตวะมุนินโดรัตเตสะอุนเตชัมะคคลังเอตาปิพุทธยะมะคัง คาถาโยวาเจนูทิราคินีสราเตมันันติอินตวะนันตีกวิวิหานิจุปตะวานีโมขังสุขังอธิกมรมยานาโรสปันโนมหาสัมีโกนาโถนตายาสัพพะปานีนังกุลยธรรมาลมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตานะเอเตนะสัจเวเชนะโหตุเตเสมาคะลัง Saya Topo Hiyamu le Sakyamuni Watan Thitano Ewan Tawang Senyo Ho. Saya Topo Hiyamu Kanle Apala Citapan Langkiri Pidse Sapabipoka Le Pidse Ke Sapab Buddha Nam Agam Paddo Paramahanti Sudaraka Sang Suma Kandar Supa Pattang Supu Tantang Supa No Supu Kutoja Supu Tantang Kamajana Nitu Manakina Kaya Kamang Wajak Kamang Manakina Manakina Manu Kamang Manikite Manakina Manakina Katta Wajakatanti Manakine อรัตุสาระมังคารังลักขัตุสาระเทวตาสัพพากุฏานุบาเวนณสระติวร <ennen> anyway ุตเตยอัตุสาระมังคารังลักขัตุสาระเทวตาสัพพะตัมมานุภาเวนะาสนะตติวรุกเตสัพพากุฏาระมังคารังลัขัตุสาระเทวตาสัพพะังขารุปารวนะาสระติรุเตญาเทวตาสนติวิหารติวาสินีถูกเปะเล็กุติฆเลตหิมาหิตาธรรมนาเนนะ พระวัตุปุจตากทีกระโดดเต้นหามิหามันทะเลเกตานจะบัญจารวกาจะปิกโบสารายมิการหานาปฏิปัสสกาขามาจะเตนต่กมาจะอิสระสัปปานัปุตตาปุิตาพระวันตุเกศราขุทาเยศิจจอนทาสัมภะสังเสริฐชตตาอัตโวปปาติกาวิญญาณิกาธรรมวัลปติจตเต เปทุกัตะกันโอตุกัสตต่งถาตุกิลาตังทำโมทำวันทาลัจะปุคลาต่กตุสัภาวะอัฏฐยาจะหิญะจเพลขะคตุลตุลธรมโมตเปิธรรมจาริโมมุติสัมปะปุเนยามาตัมเอัตธรมยัมประวติเตปสันะบุตรเปปิปันนิโนพุทธาตสเนีสัมมาทารังปมสันโตนะเรหิโมตะกัตโตุทธาปายสัตตานัง บมิตรงเนตุมัทนินมาตาปิตาจอัตระสังเนจังละขันติบุตตะกังติวัฏธรรมินาฬชันโนลักจังหุตัปตตาทุกขปัตตาจินิปะยำปัตตาจินิปะยำโลกาปัตตาจินิสัพปะมุตุะเพปิปานิโนเอตตาอนาจะอัมเหหิสัพพะตังปุญญาสัพพะังสัพเพเทวานุโมหันตุสัพ สัมปติสิกิยามานันทมานันททันตุส oh. uh, ัตยาจีดังละคตุสัพพทาภาวนาพิลาาหตขันตุเทวตาุตตาตุสัพพามังคะรัคตุสัพพเทวตาสปารุปทานุภาเวนาสตีหตุเอลางหุตุสัพพุมังคะรละตุสัพพเทวตาตปพาสังคารุภาเวนาสตีหตุเอลงุตุสัพพามังคะรละตุสัพพเทวตาสปาสังคารุภาเวนตาสตีหตุเอลาง เพุทธาภรปฏาปจิกนตปรียาพลังอรหังตานาปฏิสนาลันขามารสัปโสพเพปุทธารณปฏาปจิกนปรยพลังอรหันตานปฏิเสนาลักมารมสัปโสพเพปุทารปฏาปจิกนตปรยลังอรหังตานะปฏิสนาลัมามิสัปสสเปุาปรปฏาปจิกนตะปรียลังอรหังตานาปฏิสนาลักขามารมิสัปโสัพเพปุทธารปฏาปจิกานตะปรียงพลังอรหันตานปฏิสนาลักขามารมสัพปะัง รหัสตานรัตปฏิเสนานครมณฑมนิสประโตสัเดชพระรัตนตาประจการนรัตยังพลังหัสตานะัตปทีเสนานครมณฑมนิสประโตกสัตวปเดชพรรัตนตาปะจการนรัตยังพลังรหัสตารปฏเตนานครมณะมนิสประโตด้วยภาพแห่งอาศัตด้วยภาพแห่งสัจอธิถาอผานางความเกล้าใหสงการมูชาภารังใตด้วยการวดอระญาติบุรพระสุภัติจึงได้พระานเหานี้ขอความสุขความดีจงมีแก่ข้าพเจ้าขอให้คนุกไปทั้งพวกมาบรเจาจะาด้วยลูกัานะครัำ ให้ข้าพเจากะเดินทางทางโลกและทางธรรมขออนุกทจตทั้งหลายโปรดมือดนในการขยายมูลและระมาเหล่านี้เมื่อมืนาและปรดเมื่อขอให้ข้าพเจ้าและวดุลคทิตาก็จะฉีเลแลจะฉีล้ยงเการตเุ่งนต้งนตั้งจตั้งขึ้นให้เปลี่ยนด้วยรูปภาในะบริตของดงสิตรวการเทิดท่าบบูตัวข้าพเจ้าอัน ทั้งหลายเกิดจากการสวด์เจริกิจภาวนาขออนทวายพุทธบูชาทบ้าบูชาสังฆบูชาขอประมุนจงส่งถึงผู้มีจิตตาร่ลุสดเจริญกิจภาวนาทุกท่านขอจงขอสละละาทางองรความสูกพราะหรกทั้งที่ประสบความสำเร็จเริเรื่อนที่การงานนณะอมสนามาทั้งหายสมบูรณ์พร้อมด้วยอักษณะสมบัติพลวาสมบัติดวงตาเห็นธรรมเพื่อในั้นเรรายาเกิดปัญญาญาปัญญาชานและเจริญด้วยจริญกิจััยน้ำจเกิดยุวนาสสาราังเทนทาบูรพาูติทุ